คนร้อยคนก็คงมองเราร้อยแบบ ไอ้ครั้นจะให้เราไปเป็นทุกแบบตามที่เขามองก็คงไม่ไหว แต่ถ้าเขาว่าอะไรมาเราก็คงต้องฟังฟังไว้ ถ้าไม่ดีก็แก้ไข แล้วเราก็ทำดีตามแบบของเราไปแค่นั้นก็คงจะพอ เนี่ยจริงๆนะโยม คนร้อยคนก็มองเราร้อยแบบ ไอ้เราก็ไม่ว่างที่จะไปเป็นทุกแบบตามที่เขามองก็คงไม่ไหวอะ แต่อะไรเขาว่ามาก็คงต้องฟังฟังไว้ ถ้าดีก็ทำต่อไป ถ้าไม่ดีก็แก้ไข แล้วก็เป็นคนดีตามแบบของเราไปแค่นั้นก็น่าจะพอ ในครั้นเราจะไปปิดตา ปิดตาแล้วก็ ไม่ให้เห็นเขา จริงๆคนที่เขากำลังพูดถึงเราเขากำลังพูดอยู่ ปิดหูหมด เขาก็กำลังพูดอยู่ นะปิดตาหมดตาเขาร้อยคู่แสนคู่ล้านคู่เขาก็กำลังมองเราอยู่เหมือนเดิมนะโยมเพียงแต่เราไม่เห็นเขาแต่บางอย่างเนี่ยถ้ามันไม่เห็นได้มันก็ดี